สวัสดีนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ Mr. Jeff วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำดีกว่า เรียกว่าแนะนำวิธีการใช้เงิน 20M ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ เงิน 20M ก็ประมาณเงิน 20 ล้าน Zeny นะครับ ผมได้ทำการจัดฟาร์มมาเรียบร้อยแล้ว นี่เลยนะครับ ถามว่าเงิน 20M นี้เอาไปทำอะไรดีสำหรับเพื่อนๆที่หาเงินยังไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะบางคนนะครับเอาไปออฟแมว เอาไปตีบวกนะครับ หรือเอาไปซื้ออุปกรณ์เพื่ออัปเกรดตัวละคร แต่บางคนอาจมองข้ามสิ่งที่มันติดตัวเรามาตั้งแต่ต้นนะครับ นั่นก็คือสมุด Adventure นะครับ Head Book หรือสมุดผจญภัยนะครับสำหรับคนที่มี damage ถามว่าทำไมคนอื่นถึง damage เยอะ เพราะว่าเขามี stack นะครับ นี่นะครับเป็น stack ณปัจจุบันของผมนะ ก็มี HP ก็แค่ 23,000 นะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบคนอื่นๆนะ พวกคนที่แบบเก่งๆแล้วนะครับ อาจจะ 50,000 up นะครับ แล้วก็ ATK สมุดก็จะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 2,000 นะสำหรับคนที่เก่งๆนะครับ อันนี้ผมยังกากอยู่เลย แล้วก็พวก damage สมุดก็จะอยู่ที่ 11% ก็คือพวกของแฟร์นะ พวกชุดปลด 1% อาวุธปลด 1% นะ ผมจะอยู่ที่ 11% วันนี้เราจะมาใช้ 20M ให้คุ้มค่ากันนะครับ โดยวิธีใช้นะครับ ก็พวกสร้างอุปกรณ์เพื่อปลดสมุดนะ เนี่ยอย่างเนี่ยนะครับ เมื่อสร้างหมวกตัวนี้แล้ว ก็จะปลด HP 10 นะครับ แล้วถ้าเรา craft นะครับ เห็นไหมครับ ตั้ง 700,000 800,000 นะ ปลดแค่ HP 10 แต่เรามีวิธีแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ปลดบ้านแล้วนะสำหรับเพื่อนที่ปลดบ้านนะครับ ผมก็แนะนำให้สร้างนี่ตัวนี้นะครับเฟอร์นิเจอร์ก็จะช่วยปลดเห็นไหมครับ Max HP 40 นะครับ คือตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ ดูเวลาเรา craft นะครับ ใช้แค่ 200,000 เอง แต่เมื่อกี้ใช้ทั้งเท่าไหร่ 800,000 ประหยัดเงินได้เยอะนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำเฟอร์นิเจอร์เพื่อปลดสมุดกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 อย่างนะ ให้เรามาที่ NPC ตัวนี้นะครับ นางฟ้าตัวนี้แล้วไปที่ store หรือร้านค้า ให้เราซื้อไม้ตัวนี้ไปเลยนะครับ 200 ชิ้นนะครับ 1M ซื้อไปเลย แล้วก็ไม้สีฟ้านะครับ 10 ชิ้น ซื้อไปเลย1.5 ล้านอ่ะ ตอนนี้เหลือ 17 ล้านละ 17 ล้าน 5แล้วนะครับ เราไปสร้างการ อ่ะ มาถึงวิธีการสร้างนะครับ เราก็ไปที่สมุดนะครับ Adventure นะครับ ไปสมุดที่นักผจญภัย แล้วก็เลือกเฟอร์นิเจอร์สำหรับเพื่อนๆไม่ต้องอัพเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้อง craft ตามผมก็ได้นะครับ เอาเท่าที่เพื่อนๆมี ให้ลองกด craft ดูว่าอันไหนใช้เงินน้อยที่สุด เราก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ สมมติอันนี้ใช้200,000นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งปลดหลักหมื่นให้หมดก่อนนะ เนี่ยเห็นไหม80,000เราก็ craft เลยนะครับ เนี่ยผมได้แล้ว def 4.5 นะครับ mdef 4.5 เออลืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ max HP เท่าไหร่นะ max HP เดี๋ยวผมจะเก็บ เพราะว่าวาตารุจะใช้ max HP ในการทำ damage แล้วก็ SP นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ตอนนี้ max HP เราทั้งหมด23,583 แล้วก็ max SP แค่ 167 นะ เรามาดูกัน วิธีการสร้างนะครับ เราก็เลือกตัวไหนที่มันช่วยเรานะครับ HP กับ SP โอเค เราก็กดดูเลย นี่ปลด40 เราจะตั้งงบไว้แค่ไม่เกิน100,000นะ นี่ 20,000นี่นะครับ เป็นวิธีการใช้เงินให้คุ้มค่า เห็นไหมได้ Max HP ตั้ง120 นะครับ ต่อไปก็ไล่ไปเรื่อยๆ นี่แค่20,000เอง ปลดไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะตั้งแค่ไม่เกิน โอ้ นี่ศูนย์โชคดีจัง เนี่ยแหละทำเรื่อยๆเลยนะครับ แสนกว่ายัง200,000ยังปลดเรื่อยๆเลยนะ อันนี้ทำยัง นี่250,000นี่300,000ยังอันนี้90,000ทำเลย ทำเรื่อยๆเลย อันนี้300,000ยังไม่ทำ อันนี้ที่เกินหลักแสนผมก็ยังจะเก็บไว้ก่อนนะ ผมจะเก็บหลักหมื่นให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยมานั่งไล่หลักแสนให้หมดเลย อือฮึอือฮึ มันจะมีบางอันนะครับ ถ้าเราคราฟแล้วก็ ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นปลด ให้เรากดที่ ตัวกระเป๋านะครับ เพื่อเปิดไอเทมนั้นๆนะ นี่กดเปิด เห็นไหมครับ ก็จะเข้าสมุดเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ตอนนี้นะครับ ผมก็ <laughs> ได้อัพจนอุปกรณ์ผม หมดไปแล้ว ก็คือเป็นตัวไม้นะครับ ไม่สามารถคราฟ อุปกรณ์ได้แล้วนะครับ ก็คือไม้ตัวนี้ผมได้หมดเกลี้ยงเลยนะครับ พร้อมกับไม้สีฟ้า นะครับ โดยไม้2ตัวเนี้ย ไม้สีฟ้านะครับ เขาจะให้อาทิตย์ละ10ชิ้น แล้วก็ไม้ตัวนี้นะครับ เป็นอาทิตย์ละ200ชิ้นนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากสำหรับการแต่งบ้าน แต่ก็มีบางอุปกรณ์นะครับ เช่น พื้นนะครับ ที่ไม่ใช้ไม้ อ้าว อันไหน อันนี้ใช้ อันนี้แล้วกัน น่าจะไม่ได้ใช้ อาจจะมีอุปกรณ์บางประเภทนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ไม้ก็มีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ไปเก็บให้หมดนะ ก็ตอนนี้ใช้เงินไป จาก 17 ล้าน5นะครับ เหลือ 6 ล้าน5ก็ใช้ไปประมาณ 11 ล้านนะครับ 11 ล้าน เรามาดูผลงานกันเลยดีกว่าว่าเพิ่มจากเท่าไหร่ นะครับ โอ้ จาก 23,000 นะ ใช่ปะ 23,000 เป็น 25,000 เพิ่มขึ้นมาตั้ง 2,000 นะครับ แล้วก็ Max SP นี่ก็ เพิ่มขึ้นปะนะ ผมจำไม่ได้เลย แล้วก็ ATK นี่เพิ่มขึ้นมาแน่นะครับ น่าจะ 60 กว่าหน่วย นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเน้น Max SP นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เรามีคำถามค้างกันนะครับ ว่าทำไงถึงจะปลด พิมพ์เขียวของ เฟอร์นิเจอร์ของบ้านได้นะครับ เราก็มาที่ นางฟ้าคนนี้นะครับ ก็กดที่ร้านค้าของเขา แล้วกดมอบแอปเปิลทองคำให้นะครับ ถามว่าทำไมถึงมอบแอปเปิลให้ เพราะว่าแอปเปิลจะเป็นตัวกลางในการปลดพิมพ์เขียวหรือบูปินนะครับ ตอนนี้มันจะสำหรับคนนี้นะครับ ตันที่ 35 map อื่นก็จะมีด้วยนะครับ เช่น map ลั่วหยาง ก็จะมี NPC คอยปลดอยู่ เดี๋ยวผมจะ warp ไปให้ดู อ่ะ อย่าง map ลั่วหยางนะครับ ก็จะเป็นคนนี้นะครับ ก็จะใช้วัตถุดิบไม่เหมือนกันนะครับ จะใช้เป็นตัวหญ้าเขียว แต่จะของพอนเทล่าก็จะเป็นแอปเปิลสีทองนะครับ ก็มาให้ quest พวกกันนี้นะครับจะได้จาก quest นะครับ ก็เอามามอบให้ NPC ก็จะปลดนะ แล้วถามอีกว่าสร้างเฟอร์นิเจอร์หรือว่าบ้านเนี่ย มันดีดียังไงนะครับ ผมก็จะบอกว่าโคตรดีใครไม่สร้างนี่ถือว่าพลาดอย่างใหญ่หลวงนะครับ นี่ บ้านจะมีเลเวลนะครับ1ถึง10นะครับ ก็จะปลดนะ เห็นไหมครับเลเวล1จะได้ regen นะครับ SP แล้วก็ HP 5%เมื่อปลดล็อกนะครับ เห็นไหมเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับ ได้ job เพิ่ม 5%นะครับเอ้ยเลเวล3ได้ EXP เพิ่ม 5%เลเวล4ได้ job เพิ่มนะครับ อีก 5%นะ เนี่ย อ่ะ เลเวล5ได้ EXP สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นอีก 10%นะครับ เห็นไหมครับ แต่ที่เด็ดสุดก็คือเลเวล10นะครับ ปลด All Stack 3 นะครับ เมื่อปลดล็อกนะครับ นี่มีข้อดีอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนบอกว่า แล้วถ้าไม้หมดทำยังไง ก็ต้องรออาทิตย์ต่อไปนะครับ หรือไม่ก็มันจะมีบางกิจกรรมที่แจกไม้ เช่น กิจกรรมล่าสุดนะครับ เป็นกิจกรรมของหอดูดาว ก็จะแจกไม้นะครับสำหรับถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย